สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chanikarn KRIRKITSARIYA รหัสนิสิต 6610500894 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะอธิบายการบ้านในครั้งที่ 10 ข้อแรกนั่นเองก็คือเป็นการสร้าง DC Voltmeter ค่ะ โดยใช้ฟังก์ชัน analogRead นั่นเอง แสดงผลบน 7 segment 4 หลักแบบไม่มีทศนิยมค่ะ แล้วก็แสดงผลออกทาง LCD module เนี่ยแบบมีทศนิยมนั่นเอง โดยเราจะมาเริ่มกันที่การอธิบายโค้ดก่อนเลย ซึ่งโค้ดตัวนี้นะคะ ก็คือเราได้ทำการรันเรียบร้อยแล้ว และผลลัพธ์อยู่ที่ในคลิปถัดไปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่โค้ดก่อนเลยเนาะ ก็คือ ในส่วนบรรทัดนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการ include ตัว library เข้ามานั่นเอง เพื่อทำให้เราสามารถเรียกใช้ฟังก์ชันต่างๆ ได้นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ นี้จะเป็นการ define ค่าไว้ค่ะ เพื่อแบบเป็นการกำหนดค่าไว้ว่าแบบตัวนี้เราจะใช้แบบไหนอะไรยังไงนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นตาราง calibrate นั่นเอง ก็จะเป็นในส่วนนี้นะคะ เป็นตาราง calibrate นั่นเอง โดยเราจำเป็นที่จะต้องมีตาราง calibrate เนี่ย เพราะว่าในการวัดโวลต์เนาะ ก็คือเราต้องการความเที่ยงตรง ดังนั้นเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีตาราง calibrate นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว 7 segment นั่นเอง ซึ่งเป็น 7 segment mapping นั่นเองค่ะ ก็คือจะเป็นพวกฟอนต์ของ 7 segment แล้วก็คอมของ 7 segment นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ในบรรทัดนี้ก็จะเป็นตัว LCD setup ค่ะ ก็คือเราจะมีบรรทัดนี้ไว้เพื่อ setup ตัว LCD นั่นเอง ถัดมาค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น display control นะคะ ก็คือเป็นการแบบเซตค่าไว้เซตค่าตัวที่เราต้องการโชว์นั่นเองว่าแบบต้องเซตอะไรแบบไหนยังไงนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว 7 segment นั่นเอง เป็นฟังก์ชันที่แบบไว้ใช้งานเกี่ยวกับพวกตัว 7 segment นั่นเองค่ะ ก็คือจะเป็นทั้งหมดนี้นั่นเอง ถัดมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้แปลงตัว binary to เลขฐาน 10 ที่เป็น 0 ถึง 9 นั่นเองค่ะ โดยในส่วนนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นหลัก 10 นั่นเอง ถัดมาก็เป็นหลักร้อย และถัดมาก็จะเป็นหลักพันนั่นเองค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็คือจะเป็นการ ขอโทษค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัว timer นั่นเอง ซึ่งในที่นี้เป็น timer 2 นั่นเองค่ะ ถัดมาในส่วนนี้นะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนเกี่ยวกับตัว ADC function นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการอ่านค่า ADC เฉลี่ยหลาย ๆ ครั้งเพื่อลด noise ก็คือลดแบบพวกสัญญาณที่ไม่เกี่ยวข้องนั่นเอง ถัดมาค่ะ ในส่วนนี้ก็คือจะแปลงตัวค่าที่เราได้มาเนี่ยไปเป็นโวลต์จริงนะคะ ในส่วนนี้นั่นเอง ส่วนนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาค่ะ ในส่วน Setup ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นการ Setup ตัวอุปกรณ์ของเรานั่นเอง ซึ่งเราก็จะมีการแบบ <coughs> เป็นการ Serial Begin แล้วก็เป็นการเรียกใช้ฟังก์ชันข้างบนที่เราได้เขียนไว้นั่นเองค่ะ แล้วก็มีการเปิดตัว LCD ต่างๆ ด้วยนั่นเอง ถัดมาค่ะ ฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันตัวฟังก์ชัน main นั่นเอง ก็คือเป็น main loop นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเราจะมา loop กันที่แบบการอ่าน ADC แล้วก็คำนวณโวลต์จริงนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นการไปอัปเดตค่าแล้วก็โชว์ตัว 7 segment นั่นเอง ถัดมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นให้แสดงผลไว้ที่ตัว LCD นั่นเอง ก็คือที่เราเซตกันไว้นะคะ ก็คือจะเป็นโวลต์แล้วก็เลขค่าที่วัดได้นั่นเองค่ะ แล้วก็คือเลขค่าที่วัดได้เนี่ยจะเป็นทศนิยมทั้งหมด 3 ตำแหน่งนั่นเอง แล้วก็อันนี้เป็นหน่วยนั่นเองที่เราได้เติมเข้าไปนะคะ ก็คืออันนี้เป็นคำสั่งปริ้นให้ออกไว้บนตัว LCD นั่นเอง อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการปริ้นตัว ADC เท่ากับออกไปนั่นเอง ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับการอธิบายโค้ดของการทำ DC Voltmeter นะคะ แล้วก็เราได้ใช้ฟังก์ชันตัว Analog Read นั่นเอง ก็ขอจบการอธิบายไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ